สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเซลล์กอล์ฟเช่นเคยนะครับวันนี้เซลล์กอล์ฟจะพามาชมเจ้า KLX230 คันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ราคาที่ 139,300 บาทนะครับ ตัวนี้สามารถ ดาวได้ผ่อนได้นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกจัดชุดแต่ง นะครับสติกเกอร์นะครับ ทำสีล้อทำสีดุมใหม่นะครับ มีท่อ1ใบครอบเครื่อง กัดแข้งกัดโค้งนะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ มีหน้ากากหน้าใหม่นะครับการ์ดแฮนด์ ประกับคันเร่งนะครับสวิตช์สตาร์ทแฮนด์อ้วนนะครับตัวนี้จัดเต็ม นะฮะ รายละเอียด ประมาณนี้นะครับราคา สดผ่อนดาวนะครับราคาชุดแต่งนะครับอยากได้ทักมาคุยกับเซลล์ได้เลยนะครับ รีวิวตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเน้นสีเขียวนะครับ สีเขียวดำนะครับลาย Monster นะครับ ตัวนี้นะครับใช้เป็นเรือนไมล์เดิมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นสวิตช์ off run ตัวนี้นะครับเปิดสวิตช์ off run กดสตาร์ทนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับตัวนี้ใช้เป็นตัวตั้งรอบเดินเบานะครับ มีตัวตั้งรอบเดินเบาด้วย1ตัวนะครับ ท่อเต็มใบ นะครับ เดี๋ยวเราลองเบิ้ลดูนะครับ นะครับ ไม่เบิ้ลแรงนะครับเดี๋ยวจะรบกวนนะครับ ไฟหน้าติดนะครับไฟสูงไฟต่ำใช้ได้นะฮะ ดับก่อนโอเค นะครับรายละเอียดชุดแต่งคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้ก็แอดไลน์เซลล์มา สอบถามราคากันนะครับหรือว่าที่เพจ Facebook Kawasaki Phetchabun นะครับ ตัวนี้รีวิวนะครับรีวิวชุดแต่งนะครับเท่ๆนะครับจากเซลล์ก๊อฟนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลล์ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวสวยๆเท่ๆเดี๋ยวเซลล์ก๊อฟจะมารีวิวให้อีกนะครับรับชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับช่องของเราเพจของเราด้วย นะครับวันนี้เซลล์ก๊อฟขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ